ปั่นจักรยานชมวัดโบราณ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ วันนี้เรามาเริ่มทริปจักรยานท่องเที่ยวกันอีกแล้วนะครับผมจะพาไปเที่ยววัด2วัดครับทริปจักรยานวันนี้เนี่ยเราจะถีบจากวัดป่าเกด ไปวัดบางกระสอบกันครับผมขออนุญาตเริ่มต้นที่หน้าโบสถ์วัดป่าเกดนะครับแต่เดิมวัดป่าเกดเนี่ย ถือได้ว่าเป็นวัดโบราณในเขตเมืองพระประแดงนะครับ ซึ่งบางกระเจ้าเนี่ยถือว่าเป็นเขตที่อยู่ติดชายขอบทะเลในตอนแรกแล้วก็ เมืองพระประแดงเดิมเนี่ยก็ในปัจจุบันอยู่ในเขตคลองเตยหรือตรงบริเวณท่าเรือคลองเตยปัจจุบันนั่นแหละครับคือเมืองพระประแดงโบราณ ดังนั้นแล้วเนี่ยเขตบางกระเจ้าซึ่ง มีประวัติศาสตร์ดั้งเดิมซึ่งเราพอจะเห็นได้ ก็จะเป็นเขตริมทะเล แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของพระประแดงเดิมก่อน ภายในพระอุโบสถนะครับนอกจากจะเป็นวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แต่ดั้งเดิมคือหลวงพ่อใหญ่คือในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย มันต้อง เริ่มต้นตั้งแต่พันปีที่แล้วก็จะเป็นเขตพื้นที่ของอาณาจักรทวาราวดีก่อนที่จะมีการช่วงชิงกันกับ อาณาจักรกัมโพชหรือว่าอีสานปุระนะครับนั้นในช่วงนี้ก็จะมีการเผยแพร่ศาสนาเริ่มตั้งแต่ศาสนาผีที่ เราเรียกว่ายุคหินตั้งกันขึ้นมา แล้วก็ มีการเข้ามา ควบคุมพื้นที่ก็จะมีการเปลี่ยนศาสนาในกลุ่มของ ศาสนาฮินดูนิกาย พระศิวะบ้างนิกายพระกฤษณะบ้างนะครับ แล้วภายหลังเนี่ยก็จะมีการเผยแพร่พระพุทธศาสนานิกายเถรวาทเข้ามา ดังนั้นแล้วเนี่ยการทับซ้อนกันลงบนพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นเรื่องปกติ แล้วก็สามารถที่จะ พบเห็นได้ นั้นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แต่เดิมอย่างเช่นบริเวณเนี้ยซึ่งเป็นชายแม่น้ำเดิมเนี่ยนะครับก็อาจจะมี แผ่นศิลาหรือว่าหินที่เคยเป็นของศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนแปลงประดับประดา ให้กลายเป็น ของยุคใหม่คือยุคล่าสุดปัจจุบันเราอยู่ในพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทดังนั้นแล้วเนี่ยก็มีการปรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับหลายๆชิ้นเนี่ยให้กลายเป็นพระพุทธรูปเหมือนกัน วัดแห่งนี้เนี่ยสร้างแล้วก็มีการเขียนผนังสีไว้เลียนแบบในยุคของกรุงศรีอยุธยามีการวาดภาพเทวดาชุมนุมนะครับในชั้นต้นนั้นเรามาดูว่าทศชาติ10ชาตินะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าน้ำคงจะท่วมโบสถ์พอสมควรก็มีการเลือนลางลงไปแล้วเหลือ อยู่ประมาณ7หรือ8พระชาติที่เราพอมองเห็นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆครับ ครับเช่นตอนสำคัญของ รูปวาดทศชาติชาดกตอนนี้นะครับ เป็นตอนที่ เป็นหนึ่งในเรื่องของพระเตมีใบ พระเตมีใบเนี่ยเป็นพระชาติสำคัญอันหนึ่งของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ พยายามจะละบาปเห็นหน้าที่ของผู้บริหารก็คือพระมหากษัตริย์เนี่ยจำเป็นต้อง สั่งประหารนักโทษสำคัญสำคัญนะครับนี่นะครับเป็นตอนที่พระเจ้ากาศิราช พระราชบิดาของพระเตมีใบเนี่ย สั่งประหารชีวิตนักโทษทำให้ท่านเนี่ย มีอารมณ์เศร้าหมองมากแล้วก็ไม่ต้องการจะเป็นพระมหากษัตริย์ จึงได้ ทำตัวให้เป็นใบ้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้อง มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินประหารชีวิตซึ่งก็เป็นตอนสำคัญ ส่วนภาพนี้ก็เป็นยุคสมัยของ พระชาติวิทูลบัณฑิตนะครับที่มาเทศนาธรรมโปรดยักษ์ปุณกะก่อนที่ จะ พาตัวลงไปเมืองบาดาลครับ ส่วนภาพนี้จะหลงเหลืออยู่ค่อนข้างมากนะครับเป็นภาพใน พระชาดก พระมหาชนกซึ่งปกติแล้วพระมหาชนกชาดกเนี่ยเราจะรู้จักแต่ตอนที่ท่านว่ายน้ำข้ามทะเลมหาสมุทรนะครับแต่ตอนนี้เป็นตอนที่พระราชบิดาท่านกับพระเจ้าอาเนี่ย เข้าใจผิดกันแล้วก็มีการแย่งสมบัติแย่งเมืองกันนะครับ ก็เป็นการชุมนุมกองทัพที่เข้ารบหากันถึงขั้นแตกหักสวยงามมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังหลงเหลือค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ ถ้ามีโอกาสนะครับอยากจะเชิญชวนให้มาเยี่ยมชมพระอุโบสถหลังนี้ผมคิดว่าไม่ผิดหวังครับสวยงามจริงๆ ผมกำลังจะเดินทางไปอีกวัดหนึ่งนะครับแต่ว่า เราจะใช้ทางซอยเล็กๆเงี้ยครับเดินทางไป ซึ่งบรรยากาศของการมาถีบจักรยานใน เขตคุ้งน้ำนี้ถือว่าสนุกนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากครับ ผ่านบ้าน เรือนชาวบ้านแล้วก็เป็นพื้นที่โบราณด้วย ครับระยะทางก็ ประมาณสัก1 กิโลครึ่งนะครับ ที่ผมถีบเข้ามา เห็นได้ว่าบรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นมาก แต่ว่าสะพานก็ดูจะค่อยๆเล็กลงจนแทบจะสวนกันไม่ได้นะครับ แนะนำว่า จักรยานใหญ่ๆนี้อย่าเข้ามาเลย <laughs> ตรงด้านข้างนี้ก็เป็นสวนป่านะครับก็เคย เป็นที่ท่องเที่ยวที่นิยมขี่จักรยานกันเข้ามาเหมือนกัน นะครับ เป็นสวนป่าอันหนึ่งของคุ้งบางกระเจ้านี่แหละครับ ก็เริ่มจะมีบ้านเรือนผู้คนมากขึ้นก็แสดงว่า ใกล้จะถึงทางออกแล้ว ข้างหน้าของเราก็เป็นวัดบางกระสอบนะครับ เป็นชื่อใหม่ แต่เดิมก็เป็น ชื่อวัดใหม่ของตายายคู่หนึ่งครับ ซึ่ง เคยค้นพบ เงินพดด้วงเป็นปี๊บใช้คำว่าเป็นปี๊บ 50-60 ปี๊บครับก็ทำให้ท่านเป็นคนร่ำรวยขึ้นมาทันที ค้นพบในละแวกนี้แหละครับซึ่งเคยเป็นเขต จอดเรือของปากอ่าว เพราะว่าแต่เดิมแม่น้ำ จะมาสิ้นสุดที่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเขตทะเลเกือบทั้งหมด ตอนหลังก็ตะกอนทับถมแล้วก็ได้กลายเป็น เขตใหม่ของนครเขื่อนขันธ์ วิวตรงนี้สวยงามมากนะครับเป็น สะพานเรียกว่าสะพานทองครับ โอเคเข้าใกล้บ้านคนมากขึ้นแล้ว เราก็จะเห็นชีวิตผู้คนละแวกนี้กัน ดูนะครับ แทบจะ สวนทางกันไม่ได้เลยแคบจริง ถึงแล้วครับ วัดบางกระสอบครับผมซึ่งมีพระอุโบสถแล้วก็ เป็นสถานที่ ที่มีสิ่งมงคลศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจำนวนมาก เดี๋ยวผมจะ เลี้ยวอ้อมหลังวัดเนี่ยเข้าไปเลย โอเค นี่นะครับ พระอุโบสถหลังเดิม <laughs> มีลูกพี่นั่งเฝ้าอยู่ด้วย โอเคครับ ครับมาถึงแล้วนะครับ พระอุโบสถหลังเก่าของวัดบางกระสอบครับ ที่อย่างนี้มีประวัติศาสตร์สำคัญเยอะเลยเพราะว่าจริงๆแล้วแต่เดิมก็เป็นแนว เขตริมทะเลต่อกับปากแม่น้ำเจ้าพระยานั้นก็เลยมีวัดเก่าแก่โบราณหลายหลังนะครับหลังนี้ก็ถือว่าเป็นหลังที่ สวยและก็งดงามมากเดี๋ยวผมเชิญเข้าไปชมภายในพระอุโบสถกันครับว่าจะมีอะไร หลงเหลือให้เป็น สิ่งที่น่าสนใจสำหรับพวกเราบ้างครับ ถึงแล้วครับหลวงพ่อรัตนโภคานะครับซึ่งเป็นพระพุทธรูป ปางมารวิชัยที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ น่าจะเรียกได้ว่าเก่าแก่มากของในเขตย่านนี้ย่านนี้เป็นชุมชนคนไทยนะครับบางคนเข้าใจผิดว่า พระประแดงเนี่ยจะเป็นชุมชนมอญอย่างเดียวจริงๆวัดเก่าแก่เนี่ยเราต้องดูอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นของศักดิ์สิทธิ์ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นวัฒนธรรมหินตั้ง แล้วก็พวกเราก็จะ มีลูกนิมิตซึ่งไม่กลมหรอกนะครับ อย่างเช่น องค์นี้นะครับ ซึ่ง คนโบราณเนี่ยท่านรู้ท่านก็เลยเก็บ ลูกนิมิตเก่าแก่แบบนี้เอาไว้ให้พวกเราชื่นชมครับ ว่าอันนี้แหละเป็นของศักดิ์สิทธิ์โบราณจริงๆ หินศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลายๆชิ้นก็มีการนำมาแกะสลักอย่างอันเนี้ยก็เป็นแกะสลักในรูปของตอนแรกก็จะเป็น พระปิดตาให้ลาภซึ่งก็งดงามแล้วก็มีศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ วัดนี้ก็เลยดังในเรื่องของ พระปิดตา ซึ่งมีต้นแบบมาจากหินศักดิ์สิทธิ์ก้อนนี้แหละครับ ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าหากมีเวลาถีบจักรยานก็มาเที่ยวกันได้ครับ วัดแห่งนี้ไม่ไกลอยู่ในเขตบางกระเจ้าครับ ครับ จากนี้เราก็จะไปต่อนะครับ โดยที่จะไป แวะพัก รับประทานอาหาร ทานกาแฟนั่งเล่นกันริมน้ำนิดนึง ที่นี่มีร้านกาแฟขึ้นชื่ออยู่เยอะนะครับ ร้านที่จะพาไปก็เป็นร้านดังครับ เราสามารถถีบจักรยานจากวัดบางกระสอบเนี่ยไปถึงได้เลย แต่ว่า จะต้องผ่านเข้าไปตรงบริเวณซอยเล็กๆนะครับ ตามผมมาครับ ครับ ตอนนี้ ผมก็นั่งอยู่ที่ร้านอาหาร บ้านๆ ซึ่งเป็นร้านริมแม่น้ำ เจ้าพระยาที่สวยงาม เมื่อก่อนเนี่ย คุ้งบางกระเจ้าเนี่ยนะครับ เป็นพื้นที่ติดชายทะเลก่อนที่จะมีพื้นดินแยกยื่นออกไป จนกระทั่งมีการย้ายเมืองพระประแดงเนี่ยจากบริเวณคลองเตย ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือจุดที่เป็นท่าเรือคลองเตยนั่นแหละครับ เมื่อก่อนเป็นวัด มหาธาตุ หน้าเมืองนะครับ ก็พอมันยื่นออกไปก็มีการย้ายชื่อพระประแดงออกไป ชื่อพระประแดงเนี่ย จริงๆแล้วมาจากภาษาเขมร เพราะว่าพื้นดินแถวนี้มันเป็นพื้นที่ทับซ้อน กับอำนาจของเมืองกัมโพชแล้วก็เมืองทวาราวดี ซึ่งมีการช่วงชิงอำนาจกัน นั้นศัพท์ที่เหลืออยู่ก็คือกัมมะระเต็ง กัมมะระเต็งเนี่ยแผงตอนหลังก็แผงเป็นกัมมะระแตง แล้วก็แผงอีกทีก็เป็นพระประแดง ทำให้คำแปลของคำว่ากัมมะระเต็งเนี่ยแปลว่าเจ้าพระยา และน่าจะเป็นที่มาที่ไปของ ชื่อแม่น้ำ สำคัญของเราครับ แม่น้ำเจ้าพระยา วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ภาพนิ่งภาพนิ่งต้องปั๊มไหม